ยังเอามาเพียมาเป็นเพียให้มามา
ไปมาแบบไหลลงรอยพี่น้องฟ้าวยานางแดง โอ้โหขออนุญาตด้วยเพียงเด้อ มันสมเขา มาต้มพี่น้อง นี่ อืม เอาสิผ่า แล้วบอกว่าผ่าผ่าเครื่องไปตากแดด ผู ผ่าก็อยู่เขาเอาไปบนเลยพอไปขอบงูน้ำล่ะ ดีบ่พี่น้อง กระเพาะ ไหลเลือดไหลยางไหลลม เพิ่มน้ำนมเพิ่มเลือดดีหลายอย่างพี่น้องเคยยานางแดงต้มกิน อันห้ามบ่มีน้ำนมให้ลูกอันเด้ ถ้าไปอันนี้มาต้มกิน ทูไทยพี่น้อง พอมาได้บ่เสือก็พอเสือเนาะ กับอาหารการกินเนี่ยเพิ่มเข้ากัน กับอันนี้มันก็ดึงดูดมาเพิ่มเลือดเพิ่มยางมันดูมันเป็นยางเลยพี่น้อง อืมเป็นยางเนาะ ตัวมาก่อนนะจืดไปแล้วหม้อน้ำร้อนหม้อน้ำต้มบ่ได้กินร้อนดอกกินมันเย็นล่ะ มันสิแซ่บสิหอมเขาจะว่าก็แซ่บพี่น้องแซ่บ ลึงกินเลยเด้ลึงกินน้ำต้มล่ะ ป้ามันเป็นยางเฉพาะเรามันจะมีน้ำจูน้ำนมเนาะ เป็นยาง ป้าพวกนี้ยังบ่ได้มาอยู่เขายังเฮ็ดหยังเนาะ
เขาแล้วแล้วบ่
แรกๆเขาไปแล่นลงเบิ่ง
นี่เราก็ยังบ่แล้วแล้วเขายังบ่มา
เดี๋ยวไปหาผ้าก่อน อีพ่อเอาไปขอกหมูน้ำนะ เปลี่ยนสถานที่ก่อนพี่น้อง มันสิดัง จะลูกตื่น มาหาดอกไม้เขาดีกว่า แทนแทนแทนสวยงามมากพี่น้องเป็นดอกเป็นยางกันเบิดละ ออกดอกกันหมดแล้ว เคยกินบ่พี่น้อง อันนี้เอิ้นว่า หากยาพื้นเมืองเด้อพี่น้องเด้อ บ่ตากแดดก็ต้มได้ ห้าสิบสอง ได้ในมันพร้อม มันถือกินก็สิตัดออก โอ้ต้มปานใด โอ้ ดีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยดีหลายอย่าง กระเพาะกระเพาะอีหยังนี่ดีเบิด ยังดีไหลลมพี่น้อง พวกกระเพาะลมกระเพาะอันนี้กินได้มันไหลเลือดไหลยาง บ่มีเงินซื้อนมผงให้ลูกก็ต้องหาหากไม้มา เยียวยากินพี่น้อง อย่างน้อยก็ให้นางได้จัก หกเดือนหรือเป็นปีจะไข้เนาะ เฮ้ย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 แบ่นะเบิดแล้วนะเบิดแล้วนะอีหยังนะ ผ่าครึ่งก็พอเนาะ เขาน่ะซื้อกันผู้ใดนี่นะ ปลาไหลถามว่ามึงไปซื้ออยู่ไสปลาไหลวะ ซื้อกันนี่แล้วมึงไปซื้ออยู่ไสบ้านไผ่ม่วงว่ะ เฮาผ่านี่มันสีแดงอ่องต่องคักว่าซั่นเด้ ติดกินน้ำต้มล่ะ ชุ ชุ สู้นี่มาหานอนดอกไม้ดอกตอกกูนี่ อืม เมื่อเอาแต่หึงๆล่ะ ฮักกะจืด คอยไปปั๊มบัดปั๊มเขาปิดเลย ปั๊มน้องเคียนนี่เสาร์อาทิตย์ก็ปิด คิดจะเปิดก็เปิดคิดจะปิดก็ปิด เห็นว่าได้ปั๊มน้ำมันกะ ไปตากแห้งนะคะพี่น้องค่ะ บ่มีหยังเฮ็ดหยังทำพี่น้องเอ้ยเอาแต่ลูกแต่เต้าบ่ได้ไปทางใด ลูกกินนมแม่จ้า รู้สึกว่าตัวเองตุ้ยขึ้นอยู่ได้พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปกับนางหมู ถ้าหากว่าพายุกำอยู่อยู่กำฮ้อนน่ะอยากเอามันไปใส่หม้อน้ำต้มก็ได้ได้พี่น้อง หลายหมอเติบอยู่ ตัวน้อยก็ผ่าครึ่ง กลายเป็นหมอหักไม้แล้วบ่ กลายเป็นหมอหักไม้แต่มื้อใดเด้โหนเอ้ย แต่แซ่เอาใส่แล้วให้คลิปนะ อยู่เทิงพุ อยู่เทิงพุ บ่อยากถามจะปานใดเว้าดังอย่าลุกตื่น น่ะ ปู้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ส่องเก่าส่องใหม่เด้อจ้า ส่องนี้กี่ลีโอ้ย อย่าลืมพี่น้อง กดติดตามชมคลิปเฮาแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแซ่บได้ กินอันนี้นะ เมื่อยเมื่อยว่าหั่นนะมากินอันนี้แล้วเศร้าพี่น้องเศร้าแล้ว ก็เลยว่ากินต่อเนื่อง สิไปตากแดดอยู่หลังคาพู้นแหล้วบัดนี้ เห็นบ่พันนี่มันก็แดงนี่เห็นบ่ความแดงของมัน เครือยานางแดง ตัวนี้อันน้อยๆมันหนึ่ง ไปพี่น้อง กุ๊ก หักยาพื้นเมือง อย่าลืมนะจ้าพี่น้องจ๋า พบกันใหม่ด้วยจ้าคลิปหน้าพี่น้อง อัตโนนาโถพี่น้องจ๋า อยู่ไปแบบของเรา ความสุขพี่น้องความสุขอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อยู่แบบเงียบๆจ้า มีกินก็กินไม่มีกินก็ไม่กินไม่มีกินก็อด เซ็งเลยไม่อยากอดทั้งนั้นเลย <laughs> เป็นไปได้ก็บ่อยากอดแล้วนะพี่น้องเนาะ อยากมีอยู่มีกิน ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ กู บ๊ายบายจ้า บริท่ายังเดินหนาไหมเด้อหนาสดสด